ใครที่เล็งๆ บี บี kisaa ตัวนี้อยู่แล้วยังไม่กล้าซื้อมาใช้นะคะ วันนี้พี่วรรณมาทำคลิปรีวิวให้ดูกันค่ะ ก่อนดูคลิปฝากกดติดตามช่องแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เดินเข้าเซเว่นหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะสำหรับ บี บี ออกใหม่ kisaa ตัวนี้นะคะที่เป็น บี บี Semi Matte นะคะ เขาบอกว่าเป็น บี บี ที่มีความเนียนเป๊ะทาไปแล้วก็ไม่หนักหน้านะคะ ผิวเบอร์ไหนก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขามีนวัตกรรมออกใหม่เป็นการเคลือบผิวกระจ่างแสงนะคะ ซึ่งเนื้อ บี บี ของเขาจะเป็นแบบกึ่ง matte จะมีความปกปิดแล้วก็บางเบาด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อคุมมันนะคะ เกลี่ยง่าย พร้อมกับมีสารบำรุงมาด้วยนะคะ สารบำรุงที่ว่าก็จะมีเป็นพวก hyaluronic acid นะคะ แล้วก็วิตามินซี คอลลาเจน แล้วก็เป็นพวกกลูตาไทโอนนะคะ กลิ่นก็จะหอมๆ เป็นกลิ่นของกุหลาบ เนื้อของ บี บี ก็จะสามารถกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็กันแดดได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกมาด้วยเลยนะคะ ก็เวลาทาลงมาที่มือพี่วรรณดูแล้วเหมือนจะสีเข้มนะคะ เดี๋ยวจะลองมาแต่งหน้าด้วย บี บี ตัวนี้ดูนะคะว่าเมื่อลงที่ผิวหน้าแล้วเนี่ยสีผิวมันจะสามารถปรับกลับมาเป็นผิวเดียวกับสีผิวหน้าพี่วรรณได้ไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวจะทดลองลง บี บี แค่ฝั่งเดียวก่อนนะคะ layer เดียว คราวนี้มาลงรอบสองกันดูนะคะว่าปกปิดแค่ไหนนะคะ เพราะบริเวณหน้าแก้มของพี่วรรณจะมีรอยฝ้าดำอยู่นะคะ ก็ layer ที่สองเนี่ยที่ลงไปเท่าที่ดูนะคะ ผิวก็ดูสม่ำเสมอ สีผิวสวยขึ้นนะคะ แต่ว่าร่องรอยฝ้าดำเนี่ยก็ยังไม่สามารถปกปิดได้สนิททีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็คือก็คงจะต้องใช้พวกคอนซีลเลอร์แล้วก็ corrector ช่วยในการปกปิดรอยดำนะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้พี่วรรณจะลองลง บี บี นะคะ ด้วยการใช้ฟองน้ำกดย้ำนะคะ layer แรกฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลงรอบที่สองกันอีกครั้งนะคะ คราวนี้ลองดูผิวที่ได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็ดูแล้วนะคะ ลงไปก็ผิวที่ได้ก็จะสวยทั้งสองฝั่งค่ะ ก็คือเราสามารถใช้ได้ทั้งแบบการลงด้วยนิ้วมือนะคะ แล้วก็ลงด้วยฟองน้ำนะคะ ผิวสัมผัสที่ได้นะคะ หลังจากรองพื้นเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็ไม่ถึงกับแห้งแมตไปนะคะ ผิวยังมีความชุ่มชื้นอยู่นิดๆนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสของรองพื้นก็เบาสบายผิวค่ะ อันนี้ก็คือเซตแป้งฝุ่นไว้นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้อยู่ได้ระหว่างวันแล้วเดี๋ยวมาดูสภาพผิวหลังจากการใช้นะคะ ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วนะคะ ดูว่าเนื้อ บี บี จะเป็นยังไงบ้างนะคะ สามารถปกปิดและติดทนนานอย่างที่เขาเคลมหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวพี่วรรณไปแต่งหน้าในส่วนอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะคะ พี่วรรณไม่ได้ลงพวกคอนซีลเลอร์เก็บพวกจุดด่างดำพวกนี้นะคะ เพราะว่าเอ่ออยากจะให้มันเป็นผิวที่มีการลง บี บี ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะคะ ของตัว kisaa นะคะ เพื่อที่จะดูผลด้วยนะคะว่าหลังจากที่ผ่านระยะเวลาไปหลายๆชั่วโมงแล้วเนี่ย ตัว บี บี เนี่ยยังติดทนอยู่บนหน้าเราแค่ไหนนะคะ ตามที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ เดี๋ยวพี่วรรณออกไปทำธุระแล้วก็ทำงานบ้านเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เหงื่อมันออกนะคะ และนี่ก็คือสภาพผิวหน้านะคะ หลังจากที่ผ่านเวลาไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ที่พี่วรรณลงไปทำงานบ้านนะคะ กลับมาก็จะมีเหงื่อซึมออกตามบริเวณหน้าเรานะคะ เดี๋ยวจะลองใช้กระดาษทิชชู่ในการซับเหงื่อออกนะคะ ดูในเรื่องของความติดทนกันน้ำกันเหงื่อของเขานะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษที่เช็ดออกมาแล้ว จะเห็นว่าจะไม่มี บี บี ติดกระดาษทิชชู่มาด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาเคลมมาเหมือนกันค่ะว่า บี บี ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้แต่งหน้าแล้วจะไม่เลอะแมสระหว่างวันด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบก็ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ ในเซเว่นจะมีขายอยู่ซองละ สี่สิบเก้า บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่วรรณก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ